21วันที่ 8บ่ไปเด้อ แม่นอยู่ไกลปานใดก็บ่ไป
บ่ไป มันบ่ม่วน
อืม
บ่ถูกใจบ่มี
มันบ่มีหยังเบิ่ง
มันบ่ม่วน
หยังเบิ่ง
มันไม่มีโชว์ไม่มี
มันเป็น หมอลำกระแสเฉยๆข้อที่หนึ่งแล้วข้อที่สองเราสะอิสะเอียนกับประเด็นดราม่าต่างๆ ที่แบบมันออกมา
อืม
ไม่รู้ว่ะเป็นหมอลำก็ขายแต่คอนเทนต์นะคุณไม่ยอมขายคุณภาพ
ไม่ได้ยินเหรอ มันก็เหลียถูกก็จะตะลิตนกัน
ใช่
แมนบอ เราสะอีสะเอียนข้อที่สองข้อที่สาม เราไม่ชอบแฟนคลับเขาดูแบบสายดงสายป่าก้าวร้าวสิไหมแล้วเขาไม่สามารถ control และควบคุมแฟนคลับของเขาได้เลย เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรามีอารมณ์ที่แบบ มองวงนี้เป็นลบอ่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่า แม่นเล่นอยู่หัวบันไดข่อยๆกับบ่เมือง
แม่นมันบ่มีหยังเบิ่งบ่มีหยังแต่โชว์หวือหวาแบบ
แมน มันไม่มีคุณภาพ
จักสิไป เบิ่งเอาหยังนั่นแหม
แล้วก็มีแต่ประเด็นดราม่า ไม่ไปดูค่ะ
ยอมรับได้เครื่องเสียงขนาดจบ
ก็ดู YouTube อยู่บ้านดีกว่า
แต่เครื่องเสียงแต่เครื่องเสียง
ดู Netflix อยู่บ้าน
ถ้าเปิดเพลงบ่ม่วนก็บ่ม่วนเดะเครื่องเสียงก็ได้
ตำแจวตำแตงอยู่เงี้ยสบายใจกว่า เนาะ
ตาม
เออก็คันไปเบิง ปฐมแค่แน่เนาะ ระเบียบแค่แน่
ระเบียบเมื่อคืนน่ะเลิศ
เลิศอีหลี อันซุ้มพ่อค้าขายปลาหมึกแม่นเขาพักกันบอกกันว่าเครื่องเสียงมามวนแท้
อืม
แต่ว่ารัตนศิลป์ข่อยก็จะเมืองอยู่เพราะว่ารัตนศิลป์ปีนี้ข่อยบ่ทันได้เมือง
แล้วก็สิ่งนี้
เสียงอีสานถ้าอยู่ใกล้ก็จะไปดูอีกอยู่ แต่สำหรับวงนี้ไม่โอเค ไม่ชอบ
เอาแต่เมษานี่
ไม่ใช่ว่า
วันที่ 5
ไม่เดี๋ยว ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบศิลปินนะแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบฝ่ายบริหารนะ
แล้วไม่ชอบระบบ
แต่เราไม่ชอบ ไปดูแล้วมันไม่คุ้มอ่ะมัน
แม่น
คือมันบ่คือหมอลำโมวงใหญ่อ่ะ มันก็จะบ่รับสิ่งนี่แหม่
แม่น
จะเฮ็ดอีหยังบุคือเหมือน พี่เปรม เหมือนทุกอย่างไม่ได้เรียบเรียง เหมือนเอามากองกองกองกันไว้เฉยๆ แม่นบอจะว่าบอ คือมันเหมือนว่าจะเอาทุกอย่างมากองกองกองกันไว้เฉยๆ
อวยยศคนเดียวแต่ก็
แล้วก็ทบทวนอีกครั้งว่า มันไม่มีอะไรจะไปดู ดูแล้วแบบเสียเวลาเรา
อวยยศคนเดียวแต่คนอื่นก็อยู่
เออ แล้วข้อที่สองก็คือ
อยู่ทำไม
มันมีแต่ประเด็นดราม่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ เราเลยมีอารมณ์ที่เป็น toxic กับวงนี้ toxic แปลว่าเป็นลบนะคะ ข้อที่สามก็คือแบบ แฟนคลับ วงนี้น่ะ เกรียน เกรียนมาก
ได้โหด
เออ สายโหด น่ากลัว
โอ้โหเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ คลิปนี้นะคะฝากไปถึงนะคะ คนที่บอกว่าบ่มักหมอลำบ่มักหมอลำกระแสโซเชียลบ่มัก เรื่องของนู่นนี่นั่นนะคะแต่เรื่องของเจ้าค่ะ บ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งค่ะเพิ่นหมอลำเขาเจ้าก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเขาเจ้าบ่มีคันบ่มีเจ้าไปเบิ่งหมอลำเขาก็บ่ได้เดือดร้อนอิหยัง หมอลำเขาก็อยู่ได้ บ่มีเจ้าผู้เดียวไปเบิ่งหมอลำ หมอลำเขาก็เดินหน้าต่อไป หมอลำกระแส หมอลำโซเชียล FC อยู่ในป่าอยู่ในดง <laughs> จ้า บ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งจ้า แค่นั้นก็จบ บ่ต้องมาอัดคลิปให้มันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ เฮ็ด บ่น่าใช้คำว่าครูเลยค่ะ คำคำนี้ ถึงแม้ว่าเจ้าสิบ่ได้ระบุชื่อวงหมอลำคณะใดก็แล้วแต่ แต่ว่าคำเว้าคำจาแบบนี้ อัดคลิปเว้าแบบนี้ มันเหมือนเป็นการเหยียดคณะหมอลำต่างๆ นะคะ บ่แม่นแค่หมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำทุกคณะล้วนแล้วแต่เป็นหมอลำกระแสโซเชียลเบิดค่ะ ทุกคณะย่อมมีดราม่าเบิดเลยจ้า ทุกมื้อนี้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเขาเจ้าจ้างก็เพราะหมอลำกระแสโซเชียลจ้ะ โซเชียลเฮ็ดให้มีหมอลำ มีคนรู้จักหลายขึ้นกว่าเก่า ก็ญ้อนโซเชียลจ้ะ เสพติดให้ดี วิเคราะห์ให้เป็น บ่แม่นไปตัดสินเขาว่าเขาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ สร้างแต่คอนเทนต์ เขาสร้างคอนเทนต์ก็เพื่อต้องการอยากให้ม่วนซื่นโฮแซว อยากให้มีกระแสอยู่ต่อเนื่อง ทุกมื้อนี้หมอลำอยู่ได้ก็ญ้อนกระแสโซเชียล แม่นบ่จ้า ผู้ใดบ่ได้เบิ่งทาง บ่ได้ไปเบิ่งอยู่ขอบติดเวที ส่วนมากทุกมื้อนี้ก็เบิ่งทางออนไลน์เอา แม่นบ่ค่ะ มักคณะใดก็เบิ่งคณะนั้น บ่ต้องไปติให้เขาให้เสียหาย จั่งลูกน้ำมักเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้อยว่ามันเลิศ ข้อยว่ามันม่วน หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้อยว่าข้อยม่วน มันม่วนแหม ม่วนทุกอย่าง ข้อยมักอุ๋งอิ๋ง ข้อยมักบอสโจ มักผู้บริหาร มักสาวน้อย มักอ๋อมแอ๋ม มักพี่ฮอดดี้ มักพระเอกวัดศิวดล มักน้องป๋อมแป๋ม มักพ่อใหญ่กานต์ชัย วิไลศิลป์ ข้อยมักทุกคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สร้างความม่วนซื่นโฮแซวให้กับพี่น้อง FC แฟนคลับด้านหน้าเวที ข้อยมัก ข้อยจั่งค่อยเบิ่ง คันข้อยบ่มักข้อยก็บ่เบิ่ง ข้อยมักจั่งค่อยได้ติดตาม จั่งค่อยได้แล่นไปเบิ่งทุกหม้องทุกบ่อนเวลามาออนทัวร์ กทม. หรือทางใดก็แล้วแต่ ไกลปานใดข้อยก็นำไป เพราะข้อยมัก โอเคบ่ เจ้าบ่มักก็เรื่องของเจ้า อยู่ซื่อๆ บ่ต้องเว้า มักบ่มักก็อยู่ในใจ บ่อยากไปเบิ่ง บ่อยากไปเบิ่งหมอลำคณะนั้นก็บ่ต้องไป คันบ่มีเจ้าไปเบิ่งหมอลำ หมอลำเขาก็บ่ได้สะเอียดสะเอียน <laughs> หรือบ่ได้เจ๊งญ้อนเจ้าดอกจ้า เพราะว่าเจ้าบ่ได้เป็นคนจ้างหมอลำ เจ้าภาพผู้เพิ่นจ่ายเงินพู้นน่ะ เป็นผู้จ้างหมอลำ เขามัก เขาจั่งค่อยจ้าง คันเขาบ่มักเขาก็บ่จ้าง เขาเป็นคนเอาเงินมาให้ คนจ้างว่าม่วน แต่คนบ่จ้างนี่ว่าบ่ม่วน ก็เรื่องของเจ้า เว้าดีไปโลด บ่ไปโลดจ้า คนบ่จ่ายเงิน แม่นเจ้าบ่ซื้อบัตรเข้าชม เขาก็บ่ได้สะออนนำเจ้าดอกจ้า บอกไว้ก่อน ฝากไว้ให้คิด ก่อนที่จะไปติหมอลำคณะอื่น ก่อนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์หมอลำคณะอื่น กรุณาเอาคำเว้าคำจาไปวิจารณ์นั่น เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไปสอนตัวเอง ให้เป็นคนที่มีมารยาทในสังคมซะก่อน ไปศึกษาเรื่องของการเฮ็ดคอนเทนต์ ในเรื่องการอยากได้กระแสโซเชียล เห็นได้ยินข่าวมาว่าต้องการอยากสิให้คลิปเรียวดันจั่งซั้นจั่งซี้ ต้องการอยากสิ วิธีที่อยากจะให้คนรู้จักเจ้ามันบ่ได้ยากดอกค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เจ้าเฮ็ด สิ่งที่เจ้าถ่ายคลิปเว้าให้วิพากษ์วิจารณ์หมอลำคณะอื่นเนี่ย มันเป็นวิธีที่ผิด มันเป็นวิธีที่ผิดมากเลย ซึ่งมันบ่น่าที่จะออกมาเว้าแบบนี้ ยิ่งเป็นครูด้วยซ้ำ อย่าใช้คำว่าตำแหน่งคำว่าครูนี่ มาเว้าให้เสียหาย ถ้าเป็นครูเว้าแบบนี้ อย่าไปสอนเด็กน้อยเลยจ้ะ สงสารเด็กน้อยผู้ที่เกิดใหญ่ ผู้ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาจะต้องมาเรียนรู้ เขาต้องมารู้ มารับรู้กับครู ครูแบบใด ครูที่สอนวิชาแบบนี้เหรอ อย่าเป็นครูเลยค่ะ ถ้าสิสอนนักเรียนพอส่ำนี้ ฝากไว้ให้คิดค่ะ สำหรับ EP นี้ ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะค่ะ สวัสดีค่ะ